หอมน่ากินมากนะครับ สีก็งดงาม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ หลนปลาอินทรีของเรา สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง tongiofood นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นต้องทำอาหารเป็นมาก่อนก็ดู tongiofood แล้วก็ทำตามกันได้ง่ายเลยครับ
Okay.
วันนี้เราจะมาทำของโปรดของผมอีกอย่างนึงนะครับก็จะเป็นเมนูที่เป็นเครื่องจิ้มง่ายๆแบบไทยนะครับนั่นก็คือ ปลาอินทรีหลนนั่นเองครับ เราเคยทำหลนหอยดองให้ดูกันแล้วนะครับของเมนูของเชฟแก้วบางปลานะครับวันนี้เราก็วัตถุดิบเนี่ยจะคล้ายๆกันเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มมาจากปลาอินทรีนะครับจะเป็นปลาอินทรีเค็มนะครับหนึ่งชิ้น เนื้อสัตว์ก็จะเพิ่ม เนื้อเขาด้วยหมูสับนะครับก็ประมาณขีดกว่าๆนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีหัวกะทินะครับคั้นสดมาจากตลาดนะครับ สิ่งที่จะต้องเอาไปเคี่ยวด้วยกันเนี่ยก็จะมีนะครับนี่ครับหอมแดงผมซอยบางเอาไว้แล้วนะครับก็ประมาณสักสิบกว่าหัวนะครับ ตะไคร้นะครับซอยบางนะครับเพื่อให้เคี้ยวได้ครับประมาณสามต้น รากผักชีนะครับก็ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับก็จะซอยละเอียดหรือว่าใครอยากจะตำละเอียดก็ได้นะครับเหมือนกัน นอกจากนั้นก็จะเป็นเครื่องเคียงเครื่องหอมเขาเรียกว่าอะไรนะสมุนไพรเพิ่มความหอมนะครับก็จะมีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็จะมีพริกที่ตกแต่งสีต่างๆนะครับก็จะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับจะมีพริกชี้ฟ้าสีแดงสีเขียวแล้วก็พริกหนุ่มนะครับเพิ่ม texture นะครับแต่ว่าพริกพวกนี้จะไม่เผ็ดนะครับเราจะมีลูกโดดนะครับเพิ่มความเผ็ดตรงนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีใบมะกรูดซอยฝอยๆหน่อยผมจะเอามาแต่งจานนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยเราจะปรุงเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็หวานด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าความเค็มของเจ้า ปลาเค็มเนี่ยมันเท่าไหร่ถ้าจะเติมก็จะเป็นเกลือนะครับเล็กน้อยก็พอนะครับเท่านี้เองนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูวิธีทำกันอย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยลุย ขั้นตอนแรกผมจะทอดปลาก่อนนะครับให้เขาเกิดความหอมนะครับ สีสวยดูดีเลย หอมมากเลยครับ อืม สีสวยงามนะครับทอดด้านข้างหน่อย โอเคแล้ว หอมน่ากินมากนะครับ สีก็งดงาม นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาแต่เฉพาะเนื้อเขานะครับ แล้วก็เอาก้างออก ถ้าเรามีหนังที่กรอบๆเนี่ย เราก็ดึงออกก่อนก็ได้นะครับ ไว้โรยข้างบนหรือจะเอาไปกินเล่นก็ได้ เสร็จแล้ว ทอดปลาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เป็นการปรุงแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะใส่ รากผักชีไปก่อนเลยนะครับ ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เวลาเราทำอะไรกับกะทิเนี่ย เราจะ ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วผมก็จะใส่หัวกะทินะครับ ทยอยใส่ไปก่อน นี่ครับ ฟองก็เริ่มขึ้นข้างๆแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ กลิ่นก็หอมแล้ว เราจะเริ่มใส่หมูสับลงไปก่อนนะครับ ทำให้เขา สุกก่อน เนี่ยครับ เราจะผัดจนหมูเขาสุกเลยนะครับ ดูว่าสีชมพูเขาไม่มีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มใส่ปลาไปนะครับ ใส่ปลาครับ อืม กลิ่นหอมมากนะครับ จะเพิ่มกะทิลงไปนะครับ กะทินี่ค่อยๆเพิ่มได้นะครับ ระหว่างทำ หอมมาก เดี๋ยวรอให้น้ำกะทิเขาเดือดอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ เครื่องลงไปแล้วนะครับ น่ากิน จะเริ่มใส่เครื่องหอมนะครับ จะใส่หอมแดงนะครับ อันนี้ให้ความหวานนะครับ ใส่หมดเลย ตามด้วยตะไคร้ซอยนะครับ ให้ความหอม นี่นะครับ ผมจะเริ่มปรุงแล้วนะครับ เริ่มจากใส่หวานก่อนเลย น้ำตาลมะพร้าวครับ ยีให้เขาละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวจะชิมนะครับ แล้วค่อยใส่อย่างอื่น อืม โอเค อร่อยแล้ว ใบมะกรูดฉีกนะครับ ใส่ไปเลย พริกนะครับ ใส่ไปเลย อืม กลิ่นมาสีมาแล้วครับ อืม น่ากิน นี่ฮะ แล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ หลนปลาอินทรีของเรา จัดใส่จานนะครับ เพิ่ม ลูกโดดไปหน่อย สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดก็ตักนะครับ ใครไม่ชอบก็ เลี่ยงเอา ปลาอินทรีแต่งหน้าซะหน่อยครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ หลนปลาอินทรีหน้าตาน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ กับอันนี้นี่กินด้วยกันนี่เข้ากันสุดๆไปเลย ผมจะลองตักนะครับ เอาแบบมีพริกมีเนื้อ นี่ หนึ่งคำของผม ใหญ่โตแล้วก็ มีปลาเค็มด้วย ไปครับ อืม อืม อร่อยมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลนปลาอินทรีเค็ม อร่อยมากๆนะครับ ความเป็นปลาอินทรีกับหมูเนี่ยมันเข้ากับกะทิที่เราเคี่ยวกับเครื่องสมุนไพรจนแบบมีความหอม มีความอร่อยนะครับ ความเค็มหวานมันเนี่ยมาหมดเลยนะครับ ก็จะมีเปรี้ยวนิดๆด้วยน้ำมะขามนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำเองกินที่บ้านกินกับผักสดๆเย็นๆนะครับกับอันนี้ครับอร่อยมากๆเลยนะครับช่อง Tongio Food นะครับก็จะมีเมนูที่เป็นแบบน้ำจิ้มแบบนี้น้ำพริกแบบนี้ครับเยอะมากเลยลองไปดูใน playlist ของอาหารไทยดูนะครับเราทำน้ำพริกไว้หลายอย่างเลยถ้าเพื่อนๆชอบกินน้ำพริกเนี่ยกดไปดูย้อนหลังเดี๋ยวผมจะแปะเป็น playlist แล้วก็เป็นลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับอย่าลืมติดตามกันดูนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวไปกินก่อนครับบ๊ายบาย อร่อยมาก ซีซาส